ผมจำได้เลยห้าสิบบาท คุณดู
อ่าเมื่อวานผมเห็นกล่องแล้ว
ห้าสิบบาทเนี่ย
ครับ
แต่แต่ไม่ได้ผมไม่ได้ปล่อยห้าสิบบาทนะ
อันนี้ปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับในกล่องเขียนห้าสิบบาทใช่ก็เป็นแสนห้าห้า
แสนห้าห้าค่ะ
อันนี้แสนสี่ก็เป็นแสนสี่ห้า
แสนสี่แปดแสนสี่ห้า
อันนี้แปดหมื่นเป็นแปดหมื่นห้าอ่าโอเค
เป็นแปดหมื่นห้าค่ะใช่ค่ะ
ได้เนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคและก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ไอ ดี ที่ชื่อว่า S I N N ห้าห้าหกหก ย้ำนะครับ S I N N ห้าห้าหกหก ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้เซียนพระสัญจรนะครับกับผมหน่องรอดพิทักษ์รับเช่าพระนะครับก็อยู่กันที่ร้านกาแฟชื่อดังแถวแถวบางแวกนะครับก็มีนัดกับทางลูกค้าซึ่งจริงๆชุดนี้มาดูให้แล้วเมื่อวันวันจันทร์นะครับแล้วก็ราคานั้นตอนนั้นเนี่ย ทางลูกค้าเสนอมากับทางผมเสนอไปเนี่ยยังหาจุดลงตัวกันไม่ได้ครับวันนี้ลูกค้าก็กลับไปพิจารณาแล้วนะครับอันนี้ถามนิดนึงพี่เจอผมจากทางไหนเนี่ย
เอ่อใน
ใน
TikTok แล้วก็ YouTube ค่ะ
อ่าเจอผมจากใน
ค่ะค่ะ
TikTok แล้วก็ YouTube แล้วก็
ค่ะ
ถ่ายรูปภาพมาให้ดูนะครับแล้วก็ณวันนั้นคุยกันคือเศรษฐกิจนะอย่างที่คุยเศรษฐกิจตอนนี้กับราคาพระเนี่ยมันจะไม่ไม่ได้อย่างที่ลูกค้าต้องการเพราะว่าลูกค้าไปดูอัปเดตราคาปีสองห้าหกหกผมก็เลยแนะนำให้ลูกค้าไปดูสองห้าหกเจ็ดก่อนนะครับว่าปัจจุบันสองห้าหกเจ็ดเป็นยังไงแล้วแล้วตอนนี้มันเดือนตุลาห่างมาอีกสิบเดือนเนี่ยเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ฟื้นนะครับก็ยังแย่ลงนะลูกค้าก็เลยไปเหมือนไปปรึกษาแล้วก็ทำราคามาใหม่ซึ่งก็เริ่มที่จะใกล้เคียงครับใกล้เคียงแล้วครับ
ใช่ ค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ย สี่องค์ด้วยกันนะอันเนี้ย ก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้เนื้อผงธูป แล้วก็เป็นเนื้อเกสรแช่น้ำมนต์นะครับแล้วก็จะมีเนื้อใบลานสององค์นะครับแล้วก็เป็นราคาที่คุยกันเฉพาะพระอย่างเดียวเพราะว่าเจ้าของเนี่ย ต้องการที่จะนำตลับแล้วก็กรอบทองกลับไปเพราะว่าอาจจะมีพระองค์อื่นเนี่ยที่จะได้ใส่กับพระ กับตลับทองอันนี้ด้วยครับก็ไม่เป็นไรครับก็อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูก่อนเพราะว่าวันนั้น
ได้ค่ะ
วันนั้นยังไม่ได้ดูไม่ได้ดูข้างหลัง
ค่ะ
ครับ
พี่เขามีอุปกรณ์มาแล้ว
อันนี้จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้ผงธูปนะครับ แล้วแล้วพอผมแนะนำให้กลับไปดู YouTube อีกรอบได้ไปดูไหม
เอ่อดูค่ะเมื่อคืนเพิ่งดูเมื่อคืนนี้เองค่ะ
อ่า ดีครับดีครับดีครับ
ค่ะค่ะ
คือวันนั้นผมคุยกับพี่เขาแล้วว่าอ่าอยู่ในตลับแล้ววันนั้นผมไม่ได้เอาเครื่องมือมา ก็ ปัจจัยที่ทำให้ราคาพระได้ราคาก็คือความสวยบวกกับความหนา พระต้องมีความหนาด้วยฮะถ้าถ้าถ้าพระสวยแต่แต่หนาน้อยอ่ะก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะราคาอาจจะ drop หน่อยนึง ก็เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าจัมโบ้นี้เป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าผงธูปยังเอาออกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่แน่นมากก็เลยเอาจัมโบ้เนื้อใบลานออกมาดูก่อนนะครับเป็นองค์แรกก็จะเป็นใบลานโซนหินครกนะครับอันนี้ ตัวพระก็เท่าที่ดูมีความเรียบร้อยดีเสียดาย มันมีตรงประมาณเก้านาฬิกาเนี่ยมันเนื้อมันล่อยไปนิดนึงบิ่นไปนิดนึงเสียดายจัง นิ้วมือนิ้วเท้าก็ถือว่าติดชัดดีองค์แรกผ่านไป เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแกะทองให้นะครับ
ได้ค่ะ
ลักษณะในการที่ลูกค้านำพระมาเสนอพ่อค้าพระหรือเซียนพระเนี่ย
ค่ะ
ก็จะคล้ายๆกับลักษณะของลูกค้านำรถไปไปขายที่เต็นท์รถยนต์น่ะ
ค่ะ
ด้วยด้วยรถรุ่นรุ่นเดียวกันปีเดียวกันน่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเต็นท์ กรุงเทพย่านฝั่งธนกับกรุงเทพย่านบางนาเนี่ย
ค่ะ
ราคามันจะไม่ได้หนีกันมาก
ค่ะ ใช่
อยู่อยู่ที่ว่าสภาพของรถคันนั้นอ่ะ มันดีไม่ดี
อืม
แล้วเพราะว่ามันมันมันแต่ละรถแต่ละปีมันจะมีราคากำกับของเขาอยู่
ค่ะ
อ่าว่าออกจากห้างเท่านี้แล้วเขาก็คิดว่าเอาใช้มากี่ปีค่าเสื่อมประมาณเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นมันก็อาจจะต่างกันแค่หมื่นสองหมื่นสามหมื่น
ค่ะใช่
แล้วก็ อาจจะอยู่ที่ ฝีมือการขายของแต่ละคนด้วย
ใช่ค่ะใช่
บางคนยอมซื้อแพงเพราะเขารู้ว่าเขามีฝีมือการขายได้แพงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่บางคนที่เขาไม่กล้าซื้อแพงเพราะฝีมือในการขายออกเขาเขาอาจจะขายได้น้อยลง
เขาอาจจะได้น้อยลง
อ่าเพราะจริงๆเอ่อรถยนต์เนี่ยเวลาอธิบายกับเรื่องพระเนี่ยจะจะใกล้กันครับจะใกล้กัน
จะใกล้เคียงกัน
ใช่อย่างรถถ้ามีความสวยไม่เคยโดนชนเลยก็ได้ราคาดี
ค่ะ
รถถ้าโดนชนมานิดหน่อยนิดหน่อยก็ราคาก็ตกไปนิดหน่อยแต่ถ้าโดนชนมาจนยับเลย
อา
แล้วไปซ่อมมาแล้วแต่คนเขาดูออกก็ราคาก็หายไปบานเลย
ค่ะ ก็ราคาก็หายไป
อ่าหรือยังไม่ได้ว่านะอย่างอย่างรถน้ำท่วมที่เชียงราย
ค่ะ
รถน้ำท่วมที่เชียงรายเยอะนะ
ค่ะ
เดี๋ยวสักวันรถน้ำท่วมที่เชียงราย เขาก็ไม่อยากใช้ไงเขาก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นรถป้ายแดงเขาก็ต้องเอารถพวกนั้นน่ะขาย
อืม ขาย
แล้วพอรถพวกนั้นน่ะเอามาขายให้เต็นท์เต็นท์ที่เขาดูเป็นเขาก็รู้แล้วอ๋อเนี่ยรถน้ำท่วม
อืม
ใช้ไปเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องสีเรื่องนู่นนั่นนี่ถูกไหมฮะอ่าเหมือนกันพระเนี่ยถ้ามีการซ่อมแซมมาแล้วคนคนนั้นเขาดูออก เขาก็ต้องประเมินว่าอย่างเงี้ยเป็นพระซ่อมมาเนี่ยเขาก็รับซื้อแพงไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าเขาไปขายต่อเขาก็ต้องขายต่อในราคาที่มีซ่อมเขาก็ต้องบอกลูกค้า
อืม
หรือบางคนน่ะที่เขาเล่นพระสวยจริงๆเนี่ย พระมีซ่อมเขาไม่ซื้อเลยนะ
เขาไม่ซื้อเลยใช่
เขาไม่ซื้อเลยเพราะว่าเขาไม่มีตลาดรองรับ
ค่ะ
แต่อย่างผมเนี่ยถ้ามีซ่อมผมก็ซื้อแบบมีซ่อม พระทำผิวมาผมก็ซื้อแบบทำผิวแต่ผมขายออกผมก็บอกลูกค้าว่ามีซ่อมนะ
ค่ะ อืม
ทำผิวนะ
ค่ะ
อ่าแต่จะให้ผมมาซื้อในราคาที่ใกล้เคียงกับพระไม่ทำผิวพระเดิมอ่ะพระไม่มีซ่อมอ่ะผมไม่รับ
ใช่
เพราะว่ามันขายยากนะครับเดี๋ยวคนจะหาว่าเราไปซื้อพระซ่อมมาขายอย่างเงี้ยก็ไม่
ค่ะ
work อ่ะองค์นี้ครับเป็น จัมโบ้เนื้อเกสรแช่น้ำมนต์นะผมบอกลูกค้าตั้งแต่วันแรกว่าแช่น้ำมนต์และเป็นเนื้อเกสรด้วยเพราะเกสรกับใบลานแช่น้ำมนต์เล่นหาต่างกันประมาณเกือบเกือบสองเท่านะครับเกือบเกือบสองเท่านะอย่างเป็นใบลานแช่น้ำมนต์นะก็รับอยู่ที่ประมาณสักอ่าหลักหลายๆหมื่นหมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆแต่ถ้าเป็นเกสรแช่เนี่ยก็รับอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆถึงแสนกลางๆนะครับแสนต้นๆถึงแสนกลางๆนี่ก็บอกลูกค้าไปเรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็บอกให้หมดเลยบางคนซื้อไปเป็น
ค่ะ
ใบลานแช่แต่ขายเป็นเกสรแช่อย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
อ๋อค่ะ ก็เห็นจากยูทูบก็ เอ๊ะ ของคุณหน่องนี่ ราคาบอกมาในยูทูบ เราก็คิดว่า อ๋อ ก็น่าเชื่อถือสุดแล้ว <chuckles>
ครับขอบคุณมาก
ก็เลยเอามาให้ดูค่ะ
อันนี้ข้างหลังเขาดีตั้งแต่วันที่ผมบอกพี่แล้วก็คือข้างหลังอ่ะเขาไม่มีไม่มีการไม่มีการปะทุของผิว
ค่ะ ค่ะ
แช่น้ำมนต์เนี่ยบางทีเขามีการปะทุของผิวครับก็คือเนื้อเนื้อแช่น้ำมนต์น่ะเขาจะเคลือบผิวพระบางๆบางจุดก็จะหลุดล่อนออกไปองค์นี้ก็จะมีด้านหน้าครับที่หลุดล่อนออกไป แต่ว่ามันก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำให้พระเสียหายไปมากครับแต่ว่าก็ยังถือว่ามีหลุดล่อนไป บ้างก็ยังถือว่ายังยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังยังโอเคอยู่นะครับอ่าอันนี้ อ่าอันนี้สององค์
ค่ะ
ส่วนเดี๋ยวเรามา
แกะ <chuckles>
แกะกับผงธูปอีกทีหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวติดตามลุ้นนะ
A few moments later.
ก็โอ้โหกว่าจะออกนะครับอันนี้จะเป็น จัมโบ้ผงธูปนะ กว่าจะออกครับก็อยู่ในตลับปิดหลังมานาน อืม ก็พระเรียบร้อยดีครับแต่ว่าอาจจะมีความ บางไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่ได้บางมากแล้วก็ผงธูปเนี่ยจะเขาไม่ได้ผสมน้ำมันตังอิ้วมันก็เลยจะมีแบบ เนื้อระเบิดระเบิดปิปินิดๆหน่อยๆอันนี้ก็จะมีความหนาเท่ากับเกสรองค์เก่าที่พี่เอามาให้ดูวันนั้นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบถ้าเทียบถ้าเทียบกันเนี้ย
คล้าย ๆ กัน อา ค่ะ
อันไหนหนากว่ากัน
ค่ะ
โอ้นี่หนากว่าเยอะเลยไหมพอมีตัวเทียบปุ๊บรู้เลยว่าอีกองค์หนากว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้กำลังจะมาคุยเรื่องราคาสรุปนะครับ
จะได้ไม่
ก็อันนี้อ่ะพี่ลองพี่ลองดูว่าอะไรยังไงเท่าไหร่บ้าง
ค่ะ เอ่อ ตัวนี้ อยู่ที่ แสนเท่าไรนะคะแสน
ตอนแรกประเมินไว้แสนห้า
ใช่ค่ะ
ก็เป็นแสนห้าห้า
แสนห้าห้าค่ะ
อันนี้แสนสี่ก็เป็นแสนสี่ห้า
แสนสี่แต่แสนสี่ห้า
อันนี้แปดหมื่นเป็นแปดหมื่นห้าอ่าโอเค
เป็นแปดหมื่นห้าค่ะใช่ค่ะ
ได้เนาะ
ได้ค่ะๆโอเค
โอเคครับก็พี่เขาจากครั้งแรกคุยกันราคาที่อาจจะแบบห่างกันนิดนึงนะครับผมก็ประเมินให้แล้วก็ลูกค้ากลับไปทำการบ้านจริงๆผมก็หวั่นใจนะว่าลูกค้าจะไปเสนอจ้านอื่นแต่พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวยังไงอ่าต้องมาหาคุณหน่องเพราะว่าผมให้ข้อมูลค่อนข้างจะละเอียดครับให้เราแบบว่ามีความคิดเห็นตรงกันทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็อันไหนที่
<chuckles> ค่ะ
ดูให้แล้วก็ไม่ขายก็ไม่เป็นไรอันไหนดูให้แล้วขายก็ยินดีครับก็จบกันที่
ค่ะ
ราคามากกว่าเดิมองค์ละนิดๆหน่อยๆครับช่วงนี้เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซื้อมาก็ซื้อยากขายยากนะครับไม่ใช่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับก็เดี๋ยว ติดตามที่ร้านโหดมันฮาครับวันนี้มีอีกเจ้าหนึ่งครับ
ค่ะ
อ่ะตอนนี้ครับกลับมาอยู่ที่ร้านโหดมันฮาแล้วนะครับลูกค้ามารอต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ที่ไปตรงแถวแถววัดมะพร้าวเตี้ยนั้นเคสด่วนจริงคุยกันไว้ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์แล้วเขากลับไปขอตัดสินใจ เนื่องจากพอราคาเนี่ยไม่ได้อย่างที่ลูกค้าคาดหวังเนี่ย ผมดูให้แล้วก็ประเมินให้เสร็จปั๊บลูกค้าขอตัดสินใจก่อน
รอไปก่อน
ตัดสินใจแล้วก็มาคุยก็ เพิ่มกันนิดๆหน่อยๆอ่าโอเค
เอาแค่นี้เดี๋ยวก่อนเบื้องต้นแค่นี้พอไม่ต้องไม่ต้องมากพอละครึ่งครึ่ง
โอ้อันนี้ก็มีหลายองค์แล้วนะครับเนี่ยเท่าที่เห็น
ครึ่งแต่แต่เอาไปแค่องค์เดียวนะ ที่เหลือผมเก็บ
หมายหมายว่า
ถ้าในนี้เหมือนกัน
อ๋อ
เอาแค่องค์เดียวพอ
หมายว่าเก็บมานานแล้วด้วย
เออผมไม่ผมไม่ให้หมด
อ๋อครับครับครับ
ผมแค่องค์เดียว
แต่ถ้าอันไหนมีองค์เดียวอย่างนี้
ก็ก็ก็เก็บได้
อ๋อโอเคได้โอ้ขอบคุณมาก
แต่ถ้าแต่ถ้ามีหลายองค์ผมก็เก็บ
โอ้ นี่นี่ได้ได้มานานอย่างครับพระเนี่ย
ก็ตั้งแต่เด็กอะ
โอ้โห
คือบางองค์เนี่ยผมไปเอามาเองอย่างเงี้ยผมจำได้เลยห้าสิบบาทคุณดู
อ่าเมื่อวานผมเห็นกล่องแล้ว
ห้าสิบบาทเนี่ย
ครับ
แต่แต่ไม่ได้ผมไม่ได้ปล่อยห้าสิบบาทนะ
อันนี้ปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับในกล่องเขียนห้าสิบบาทใช่ ในเมื่อก่อนกล่องนี้ห้าสิบบาท อันนี้เป็นยันเป็นยันนะครับโอ้ แดงนี่แสดงแดงกำมะหยี่
นี่
โอ้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ กำมะหยี่จริงๆเนี่ยเขาชมพูทั้งกล่องแหละ แต่ว่าเขาเรียกว่าแดดหรือว่าความเก่าเลียจนข้างๆเนี่ยกลายเป็นเหลืองไปหมดแล้วแล้วตรงกลางเนี่ยจะกลายเป็น สีแดงสีชมพูแล้วก็
ก็ที่ไปโดนแดด
อาจจะเป็นแช่น้ำมนต์หรือเปล่าแล้วก็ แล้วก็ความฉ่ำของเอ่อน้ำมนต์เนี่ยไปเลอะทำให้กำมะหยี่เนี่ยข้างหลังเนี่ยกลายเป็นออกสีชมพูเลยของพระนะครับอ่ะเดี๋ยวดูให้ได้ ได้ ผมอยู่ร้านตัวเองเนี่ยผมเจอไฟตัวเองหลอกหลายทีแล้วผมดูพระ
ระวังหน้าย่นนะ
ผมดูผิดผมดูผิดดูพระผิดไปหลายองค์เลย
โหแล้วทำไงอ่ะ
เพราะว่า ก็ไม่เป็นไรครับก็ตามนั้นครับ เพราะว่าไฟเหลืองเนี่ยมันดูไม่ดีเลยฮะดูไม่ได้โอ้มีแช่น้ำมนต์แช่น้ำมนต์เยอะเลยฮะมีเป็นปลดหนี้ยันนะแช่น้ำมนต์แช่เยอะด้วย
ผมก็ไม่รู้หรอกเยอะไม่เยอะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมุมกล้องเดี๋ยวนะครับมุมกล้องน่าจะไว้ฝั่งนี้ดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายหน้าผมนะ
ไม่ไม่ไม่เห็นครับไม่เห็นครับไม่ไม่ไม่เห็นหน้าลูกค้า
เดี๋ยวผมหล่อเกินแล้วเดี๋ยวจะคุณจะอิจฉาเออ
ครับจริงๆด้วย ปกติแล้วเวลาพระแช่น้ำมนต์เนี่ยหรือว่าหลวงปู่ได้ปะพรมน้ำมนต์ให้เนี่ยทั้งกล่องเนี่ยแล้วแล้วตัวน้ำมนต์เนี่ยก็คือยังมีความชื้นอยู่พอไปใส่กล่องกำมะหยี่ปั๊บเนี่ยสีจะกำมะหยี่ตกใส่ใช้คำนี้แล้วกันสีจะกำมะหยี่ตกใส่พระสีตกใส่ได้ครับเพราะว่ากำมะหยี่สีเขาสดมากเลยแล้วก็เลยมาอยู่ที่องค์พระอืมโอเคครับอันนี้ปลดหนี้ นะครับแล้วก็มีเหรียญพ่อเนื่องนะอันนี้มองได้ตาเปล่ารู้เลยเหรียญพ่อเนื่อง อันนี้น่าจะเป็นณสังคตินะเมื่อวานนี้ผมดู โอ้โหซองค่อนข้างจะเก่า อันนี้ก็ได้ตั้งแต่สมัย
ใส่ขาสั้น
ไปไปเอาแถวแม่กลองเลย
วัดเลย
อ๋อเหรอ
ผมคืออย่างนี้ผมจะไปพวกนี้ผมจะไปที่วัดแต่หลวงปู่หลวงปู่ทิมผมไปแล้วเสมากับไข่ไปแล้ว
ครับ หมายว่า
หลวงปู่ทิมที่วัด
เคยเคยได้มาอ๋อแล้วก็ปล่อยไปแล้วอ๋อ
เคยได้มา
ครับ
พอ แย่ๆเล่นด้วยเป็นคนมาตื้อผมเลย
นี่พ่อเกษมป่ะเนี่ย
เออใช่ใช่น่าจะใช่
อืมพ่อเกษม พ่อเกษมนี่จะจะมีราคาเป็นบางรุ่นครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันไหนไม่มีเก็บกลับไม่มีเก็บกลับไม่ซีเรียส
จะยัง จะยังจะยังไม่ได้มีราคาทุกรุ่นแต่อย่างเงี้ยคืออ่ารุ่นแรกของวัด โทษทีนะครับนี้ผม เอ่อหลวงพ่ออ๋อหลวงพ่อผาง
หลวงพ่อผาง
หลวงพ่อผางเดี๋ยวนะ หลวงพ่อผางก็เล่นกันเป็นแค่บางบล็อกเองนะ
ไม่เป็นไรบล็อกไหนไม่เล่นเก็บกลับไม่ซีเรียสอย่างน้อยผมก็รู้อ่ะ
ครับครับ ครับ ใช่ใช่ ก็อันนี้
อันนี้ไม่เอานะ
ครับครับอันนี้อันนี้จะเป็น
โอเค เก็บกลับนะ
อันนี้อาจารย์ฟั่นแน่เลย
น่าจะใช่นะ
เอออาจารย์ฟั่น
มันไม่ใช่ที่ผมไปได้ทุกรุ่นไง
ครับครับครับใช่
ผมเจอจังหวะไหนผมไปผมก็หยิบมา
อ่า
อ่า
อืมอันนี้รุ่นเดียวกันไหมรุ่นเดียวกัน
น่าจะเหมือนกันนะมันคล้ายๆกันมากผมเลยจับแป๊บๆรวมกัน
อ่า ใช่ใช่รุ่นเดียวกันอันนี้ อันนี้เดี๋ยวลองต้องลองหาข้อมูล
ไม่เป็นไรงั้นก็พักไว้ก่อน
ครับครับครับ
ถ้ายังไม่มีไม่มีข้อมูลก็เก็บไว้ก่อน
อันอันอันนี้อันนี้รุ่นเดียวกันหมดเลย
อืม
เดี๋ยวครับนะ
ใช่ผมนึงไอ้นั่นรู้กันแต่ว่าแต่ว่าบอกก็แค่องค์เดียวพอ
เออก็
ผมไม่ไม่นั่น
นี่ก็หลวงปู่ฟั่นมั้ง
น่าจะใช่นะ
อ๋อนี่หลวงปู่ฟั่นเหมือนกันอันนี้ก็หลวงปู่ฟั่นนี่
อ่า
อ๋อหลวงปู่ฟั่นหมด
ไปไปคือไปเจอจังหวะรุ่นไหนไปหาท่านก็ก็เจอรุ่นนั้นก็หยิบมาจากวัดน่ะพูดง่าย
อ๋อครับ พวกนี้เอ่อราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่รู้
มา มาแบบไม่รู้เดี๋ยวนะนี่โชคคุณหนอ
คือคือผมไม่ได้อยู่ในวงการขายพระ
อัน อันอันอันนี้อันนี้ไม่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 ทราบราคา
ถามก่อนเพราะว่าจะเอามาล็อตต่อไป
ก็เอ่อถ้าล็อตต่อไปขอเป็นเกจิอาจารย์หลวงปู่ทิมในยุคยุคเดียวกับหลวงปู่โต๊ะดีกว่าครับหลวงพ่อเนื่อง
หลวงพ่อเรื่องมี
หลวงพ่อสุดหลวงปู่ดู
หลวงพ่อหยอด
หลวงพ่อหลวงพ่อหยอดหลวงพ่อหยอดยังไม่แพงครับ
ยังไม่แพงใช่ไหม
อ่าแล้วก็อย่างอ่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเงี้ยอ่าอย่างเงี้ยพอได้อยู่
อืม
ตัวพระเนี่ย คือ อันนี้ผมประเมินจากจากที่ที่ที่ดูจากเลี่ยมพลาสติกนะครับคือถ้ามีการซื้อขายจริงผมอาจจะผมต้องขออนุญาตแกะพลาสติกออกเพราะว่า เอ อมันดูมันมันพลาสติกมันมันมัวแล้วมันดูมันดูผิวโดยตรงไปถึงพระเนี่ยมันดูไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเป็นพระที่ไม่มีการ อุดซ่อม เป็นพระสภาพปกติอย่างองค์เนี้ย ผมเช่าได้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าถึงเจ็ดหมื่นประมาณแค่นี้
ทั้งทอง
ไม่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 เฉพาะพระเฉพาะพระทอง
ไม่ทองนะ ถ้าทั้งทองเท่าไหร่
ถ้าทองเนี่ยถ้าทองเนี่ยเราเรามีเครื่องชั่งเราก็เราก็รู้ประเมินได้
เคยเจอนั่นน่ะนะ
โอ้สิบแปดเนี่ย สิบแปดกรัมเยอะอยู่ บาทกว่ากว่า อ่าสิบแปดจุดหนึ่งครับประมาณนี้ประมาณสิบแปดจุดหนึ่ง
เหมาเลยทั้งพระให้เท่าไหร่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมคำนวณ สำหรับเอ่อเคสที่สองของที่ร้านนะครับก็ราคาไม่จบเหมือนเดิมนะครับก็ทางพี่เขาต้องการราคาที่แสนกว่าบาทแต่ว่าผมเองก็รับได้ไม่ถึงนะก็เลย คืนพระพี่เข้าไปครับสรุปว่าวันนี้เนี่ยไปทั้งหมดสามที่นะก็คือที่ตรงแถวแถววัดมะพร้าวเตี้ยนะครับตรงแถวแถวบางแวกก็ได้มาหนึ่งเจ้านะครับเป็นจัมโบ้ทั้งหมดสามองค์ ส่วนที่ร้านเนี่ยสองเจ้าก็ไม่ได้เลยนะครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าหลวงปู่เมตตาผมค่อนข้างที่จะมากแล้วนะก็สำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเกจิอาจารย์ยอดนิยมอย่าลืมส่งมาได้นะครับแล้วก็ add ไลน์มาที่ แอท เอ็น เอ็น ห้าห้าหกหก นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดเป็นกำลังใจกันให้ด้วยพบกันใหม่ อี พี ถัดไปของเซียนพระสัญจรเช่าพระครับสวัสดีครับ